เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องได้ที่ True Wallet ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม แปด สอง หก บทที่ สี่สิบเจ็ด สถานะแอดเชอร์มองจ้องงดฐานะของเขาระหว่างนั่งรถกลับไปยังค่ายฝึกกองทัพที่เจ็ดร่วมกับเพื่อนที่มาด้วยกัน สิบเอ็ด คน ทุกคนล้วนแล้วดูแข็งแกร่งขึ้นและเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นต่างจากวันแรกที่พวกเขานั่งรถเข้าไปในค่ายฝึกพิเศษระหว่างที่ทุกคนกำลังงีบหลับบนรถนี้เองแอดเชอร์ก็เริ่มวางแผนเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของตนเองที่ต้องเริ่มอัพคาฐานะแล้วไม่อย่างนั้นเขาจะเป็นอันตรายแอดเชอร์เชื่อว่าหลักสูตรที่เร่งรีบจะต้องมีเรื่องไม่ดีแน่ซึ่งมันก็น่าจะเป็นเรื่องมอนสเตอร์ที่หายไปเพราะทางกองทัพยังจับตามองเรื่องนี้อยู่ในค่ายฝึกพิเศษมีการส่งทหารออกไปเป็นประจำเขาเชื่อว่าหลักสูตรที่เร่งรีบหากเขาได้รับการบรรจุเป็นทหารเต็มตัวจะต้องถูกส่งไปข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอนระบบใช้หัวใจมอนสเตอร์ห้าดาวและ Force Energy หนึ่งหมื่น แต้มอัปเกรดระบบซะแจ้งเตือนทำการย่อยสลายหัวใจมอนสเตอร์ห้าดาวหนึ่งดวงในช่องเก็บของแจ้งเตือนทำการใช้ Force Energy หนึ่งหมื่น หน่วยแจ้งเตือนการอัปเกรดระบบจะเสร็จสิ้นในอีกศูนย์นาฬิกาห้าสิบเก้านาทีห้าสิบแปดวินาทีจากการคาดการณ์ของแอดเชอร์การอัปเกรดระบบคงจะเสร็จสิ้นในตอนที่เขากลับถึงค่ายฝึกพอดีระหว่างนี้เขาก็เริ่มมองไปรอบๆรถเพื่อหาชุดเกราะรุ่นใดก็ได้เพื่อจะมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นตัวของเขาจะได้หยิบมันมาใช้งานตอนนี้ระบบของเขาปิดไปแล้วมีเพียงแค่ระบบหลักในการปรับพลังของเขาให้เท่ากับศัตรูที่เปิดใช้งานได้เท่านั้นเป็นอย่างไรบ้างสนามทดสอบเตรียมพร้อมแล้วหรือยังเหล่าผู้บัญชาการทั้งสิบกองทัพมองจ้องไปยังกราฟที่กำลังแสดงหลังจากพวกเขาพูดคุยกันเรื่องผลการฝึกของนักเรียนในปีนี้พร้อมกับมองดูพื้นที่ที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้เป็นสนามทดสอบเอาชีวิตรอดหนึ่งเดือนของนักเรียนเตรียมทหารซึ่งการทดสอบไม่มีอะไรมากเหล่าครูฝึกจะทำการปล่อยมอนสเตอร์หนึ่งดาวเข้าไปในพื้นที่รกร้างที่เตรียมเอาไว้จากนั้นเหล่านักเรียนก็ทำเพียงแค่เอาชีวิตรอดให้ได้ผ่านอุปกรณ์ที่ครูฝึกจะค่อยๆส่งเข้าไปอย่างจำกัดมันจะเป็นการจำลองสถานการณ์ในสนามรบที่พวกเขาทุกๆคนจะต้องเอาชีวิตรอดจากมอนสเตอร์พร้อมกับใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุดทางเราพร้อมทั้งหมดแล้วการสอบในปีนี้จะไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนผู้บัญชาการกองทัพที่หนึ่งที่ได้รับหน้าที่ให้จัดเตรียมพื้นที่ทดสอบบอกกับทุกๆคนจากนั้นพวกเขาก็เริ่มเครียดอีกเช่นเคยเมื่อนำเรื่องมอนสเตอร์ที่กำลังเพิ่มจำนวนขึ้นอีกครั้งมาพูดคุยกันครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วที่มอนสเตอร์เพิ่มจำนวนขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุแล้วพวกมันก็หายไปโดยไม่ทราบสาเหตุเช่นเดียวกันติงแจ้งเตือนทำการอัปเกรดระบบเสร็จสิ้นระบบเพิ่มระดับเป็นห้าดาวแจ้งเตือนระบบร้านค้าเพิ่มเป็นห้าดาวปลดล็อกหน้าต่างร้านค้าระดับห้าแจ้งเตือนช่องเก็บของเพิ่มจำนวนเป็นสี่ร้อยช่องแจ้งเตือนระบบหลักลดระยะลงเหลือยี่สิบห้าเมตรแจ้งเตือนเพิ่มระบบปรับแต่งอาวุธและอุปกรณ์โหดสามารถใช้เทคโนโลยีของระบบประกอบชิ้นส่วนอาวุธชุดเกราะและอื่นๆเข้าด้วยกันได้แจ้งเตือนทำการกลั่นพลัง Force Energy ให้เป็นห้าดาว Force Energy คงเหลือ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยแอดเชอรี่เปิดเข้าไปดูหน้าตางดฐานะด้วยความดีใจนอกจากร้านค้าจะปลดล็อกไป ยังระดับที่สูงขึ้นไปแล้ว ช่องเก็บของก็เพิ่มจำนวนขึ้น น้ำซ้ำระบบหลักของเขาก็ลดระยะลงมา ทำให้เขาใช้งานมันได้ง่ายยิ่งขึ้น แต่ที่ทำให้เขาดีใจมากที่สุดก็คือระบบใหม่ ระบบปรับแต่งอาวุธ และอุปกรณ์ จากการอธิบายของระบบทำให้เขารู้ว่ามันจะช่วยนำเทคโนโลยีที่ต่างกันมาประกอบเข้าด้วยกัน โดยไม่สนกฎใดๆทั้งสิ้น จากเดิมชุดเกราะแต่ละรุ่นมีข้อจำกัดไม่สามารถใช้งานร่วมกันได้ แขนของชุดเกราะ Mark Two ไม่สามารถนำของ Mark Three มาสวมใส่ได้เพราะเทคโนโลยีต่างกัน แล้วยังมีเรื่องความเสถียรของพลังมานาอีกด้วยที่มันจะไม่เสถียรหากชิ้นส่วนชุดเกราะไม่ใกล้เคียงกัน แต่ด้วยระบบที่เพิ่มขึ้นมา แอดเชอร์สามารถปรับแต่งชุดเกราะได้ตามใจชอบ เขาสามารถเพิ่มไอพ่นสำหรับบิน สามารถปรับให้มันเป็นชุดเกราะดำน้ำและอีกต่างๆได้ตามที่เขาต้องการขอ เพียงแค่มีชิ้นส่วน ซึ่งชิ้นส่วนชุดเกราะที่ว่าแอดเชอร์ก็สามารถหาได้หลายทาง เส้นทางหลักๆที่เขามองเห็นคือ ซื้อในร้านค้าระบบ ระบบทำการแลกเปลี่ยน Force Energy เป็นแต้มหมดฐานะ ยืนยัน ระบบทำการแลกเปลี่ยนเสร็จสิ้น สถานะคงเหลือหนึ่งร้อยเก้าแต้ม สถานะ ระบบหนึ่งหนึ่งระดับห้าดาว ชื่อ แอดเชอร์ แอสลาด อายุ สิบห้า ปี ระดับ Synchronize เอส เอส พลังโจมตีศูนย์ สิบเอ็ด พลังป้องกันศูนย์ สิบเอ็ด ความเร็วหนึ่ง สิบเอ็ด พลังต่อสู้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ Force Energy หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มหมดฐานะคงเหลือหนึ่งร้อยเก้า สถานะร่างกาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ skill วิ่งเร็ว Max ระเบิดความเร็ว Max วิ่งหลบหลีก Max ปืนป่าย Max ว่ายน้ำ Max ปอดเหล็ก Max กระโดดสูง Max พลิกตัวกลางอากาศ Max เล็ง จุด ตาย Max ลำแสงอาวุธ Max ยิง ต่อเนื่อง Max โจมตี ต่อเนื่อง Max Double Slash Max Triple Slash Max ปรมาจารย์มีด Max ปรมาจารย์ดาบ Max ตัดเงา Max เชี่ยวชาญหมัดขั้นสูง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ จุลภาคเชี่ยวชาญธนูขั้นสูง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แอดเชอร์ยิ้มอย่างมีความสุขหลังจากที่เขาเห็นสถานะของตัวเองจากการที่ระบบเปลี่ยนไป เป็นระดับ ห้า ดาว ถึง Force Energy ของเขาที่มีหลักแสนจะหายไปเหลือเพียงแค่หลักพันก็ตาม สิ่งที่เขาได้กลับมีค่ามากเพราะนอกจากจะปลดล็อกระบบแล้ว ยังเป็นการปลดล็อกขีดจำกัดในการเพิ่มสถานะของเขาอีกด้วยเอียดการทดลองที่กำลังจะเริ่มด้วยการอัพคาฐานะต้องหยุดลงกระทันหัน หลังจากรถหุ้มเกราะที่พวกเขานั่งอยู่ตัวลง แอดเชอร์จึงมองจ้องออกไปด้านนอกก่อนจะพบว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ในค่ายฝึกของกองทัพที่เจ็ดแล้ว เอาล่ะ ถึงแล้ว สถานที่พักของพวกนายถูกจัดเอาไว้ใหม่ ตามมา รุ่นพี่ครับ แล้วการทดสอบจะเริ่มขึ้นตอนไหน อีกสองวัน ช่วงนี้พวกนายคงต้องพักผ่อนไปก่อน หากมีอะไรขาดเหลือก็ทำเหมือนเดิมเหมือนที่เคยอยู่ที่นี่ แอดเชอร์ และระดับ เอ อีกสิบสองคนพยักหน้า ก่อนที่พวกเขาจะเข้าไปยังห้องพักที่จัดเตรียมเอาไว้ ให้พวกเขาทั้งสิบสามคน แอดเชอร์ไม่เห็นเตียงเดียวเขาจึงนอนเตียงคู่พร้อมกับคนอื่นๆในค่ายฝึก แห่งนี้การเป็นระดับ เอส ของเขาไม่ทำให้เขาได้รับสิทธิพิเศษเหนือใคร เฮ เราไปดูเพื่อนฝึกกันดีกว่าหลายเดือนที่เราแยกตัวไปไม่รู้ว่าพวกมันจะเป็นอย่างไรบ้างแอดเชอร์ไปด้วยกันสิเผื่อจะได้โชว์ศักยภาพของพวกเราที่ไปฝึกมาจากค่ายพิเศษไม่ละพวกนายไปเลยฉันกลัวจะถูกลงโทษเออเออระดับ เอ ที่จัดห้องของพวกเขาเสร็จล้วนแล้วจากไปปล่อยให้แอดเชอร์อยู่ภายในห้องเพียงคนเดียวสำหรับแอดเชอร์เขาไม่จำเป็นต้องดูการฝึกของเพื่อนคนอื่นๆที่ฝึกอยู่ที่นี่ก็ได้ระหว่างเดินตามรุ่นพี่มายังที่พักเขาได้ชำเลืองมองการฝึกของนักเรียนในค่ายแห่งนี้แล้วปรากฏว่าเขาเจอเรื่องที่น่าตกใจเข้าให้หลายอย่างเรื่องแรกคือความแข็งแกร่งของนักเรียนดูเหมือนจะแข็งแกร่งกว่านักเรียนหลายรุ่นที่เขาฝึกในชีวิตก่อนเรื่องที่สองเป็น skill จากการสำรวจแอดเชอร์ตกใจไม่น้อยเพราะระดับ B ในค่ายฝึกแห่งนี้ใช้งาน skill ได้แล้วสองอย่างไม่ว่าจะเป็น skill หลบหลีกหรือ skill อาวุธหลักส่วนคนที่มีการ synchronize ที่ต่ำลงไปพวกเขาก็มี skill เช่นกันแม้มันจะไม่ใช่ skill อาวุธแต่ก็ใช้งานเอาตัวรอดได้ดีนั่นคือ skill หลบหลีกกลายเป็นว่าตอนนี้นักเรียนทุกคนมี skill ครบนอกจากระดับ B ที่มี skill อาวุธระดับต่ำกว่านี้ก็มีบางคนที่ใช้งาน skill ได้เช่นกันจากความขยันในการฝึกซ้อมของพวกเขาเองระบบเพิ่มแต้มฐานะหนึ่งหน่วยไปที่ฐานะความเร็วทำการเพิ่มแต้มฐานะความเร็วหนึ่งหน่วยแต้มฐานะคงเหลือหนึ่งร้อยแปดแอดเชอร์ลองเคลื่อนไหวมือตัวเองปรากฏว่ามันรวดเร็วกว่าเดิมเล็กน้อยเขารู้สึกได้ว่าตัวเองมีการตอบสนองที่เพิ่มมากขึ้นจึงทำการเพิ่มค่าฐานะไปที่ความเร็วอีกหนึ่งหน่วยแล้วทำการทดสอบตัวเองแต้มฐานะของเขาที่มีอยู่มันไม่สามารถนำกลับคืนมาได้หากกดเพิ่มไปแล้วเขากลัวว่าถ้าเพิ่มสถานะความเร็วไปจนหมดอาจจะมีผลเสียก็ได้ยกตัวอย่างเช่นร่างกายแข็งแกร่งไม่พอที่จะตอบสนองต่อค่าฐานะความเร็วของเขาแอดเชอร์จึงค่อยๆทดสอบเพื่อหาความสมดุลของร่างกายว่าเขาต้องเพิ่มค่าฐานะความเร็วถึงระดับไหนจึงจะต้องเพิ่มสถานะป้องกันที่ทำให้ร่างกายของเขาอึดถึกทนและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเพื่อที่มันจะสอดคล้องกับค่าฐานะความเร็วของเขาเริ่มคุมไม่อยู่สินะห้าแต้มฐานะที่เพิ่มไปยังสถานะความเร็วทำให้แอดเชอร์ไม่สามารถควบคุมแขนของเขาที่ลองชกลมดูได้ความรู้สึกที่เขาได้รับจากแต้มฐานะความเร็วที่เพิ่มเข้าไปห้าแต้มเขารู้สึกเหมือนกับว่าการชกมันทำได้ยากแม้หมัดที่ส่งออกไปจะมีความเร็วมากก็ตามแต่เมื่อเขาต้องการดึงหมัดกลับมากล้ามเนื้อของเขาที่ทำตามคำสั่งรวมไปถึงเส้นเอ็นมันกระตุกเล็กน้อยจนเขาไม่สามารถดึงหมัดกลับมาได้ตามที่ต้องการแอดเชอร์จึงลองเพิ่มแต้มฐานะไปยังสถานะป้องกันปรากฏว่าความเร็วของหมัดที่เพิ่มขึ้นไม่มีปัญหาอีกต่อไปแล้วเขาสามารถชกได้ตามปกติจึงเพิ่มแต้มฐานะความเร็วอีกครั้งกระทั่งการทดสอบของแอดเชอร์ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเขาที่นั่งชกลมอยู่ในห้องก็ทำการอัพแต้มฐานะทั้งหมดไปยังสถานะความเร็วและพลังป้องกันโดยที่พวกมันทั้งสองอยู่ในความสมดุลตามที่เขาคาดการเอาไว้เดิมทีแอดเชอร์คิดว่าแต้มฐานะถ้าเพิ่มลงไปนัดฐานะความเร็วทั้งหมดคงจะทำให้เขาเร็วขึ้นมากความเป็นจริงกลับมีเรื่องที่น่ากลัวซ่อนอยู่เนื่องจากว่าคาฐานะความเร็วหรือจะเป็นคาฐานะพลังโจมตีหากอัพมากเกินไปโดยไม่อัพคาฐานะป้องกันที่เป็นคาฐานะมอบความแข็งแกร่งให้กับร่างกายจะทำให้การเคลื่อนไหว การตอบสนอง และพลังโจมตีที่เขาจะได้ จากกฎฐานะทั้งสองผิดเพี้ยนจนนำไปสู่อาการบาดเจ็บ ดังนั้นเขาจึงต้องอัพคาฐานะพลังป้องกันควบคู่ไปด้วย ต่อให้เขาอยากได้คาฐานะ ความเร็ว หรือคาฐานะพลังโจมตี เขาจำเป็นต้องอัพสถานะป้องกันเพื่อให้ร่างกายเป็นภาชนะที่รองรับคาฐานะทั้งสองอย่าง โดยผลสรุปที่เขาได้ออกมาก็คือ หากเขาเพิ่มคาฐานะ ความเร็วไปห้าแต้มเขาจำเป็นต้องอัพคาฐานะป้องกันหนึ่งแต้มเพื่อให้มันสัมพันธ์กันพริบร่างที่หยุดยืนอยู่มุมห้องพุ่งไปโผล่ที่ประตูด้วยความรวดเร็วเพียงแค่ก้าวเท้าวิ่งไม่กี่ครั้ง แอดเชอร์ที่ทดสอบความเร็วของตัวเองภายในห้องก็เริ่มจับจุดพลังความเร็วที่เพิ่มขึ้นมาเพื่อที่เขาจะไม่ให้มันกระทบต่อการใช้ชีวิต บทที่ สี่สิบแปด สถานะ ชื่อ แอดเชอร์ แอสลาด อายุ สิบห้า ปี ระดับ Synchronize เอส เอส พลังโจมตี ศูนย์ สิบเอ็ด พลังป้องกัน สิบแปด สิบเอ็ด ความเร็ว เก้าสิบสอง สิบเอ็ด พลังต่อสู้ เจ็ดร้อยสิบห้า Force Energy หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มหมดฐานะคงเหลือศูนย์ สถานะร่างกาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ skill วิ่งเร็ว Max ระเบิดความเร็ว Max วิ่งหลบหลีก Max ปืนป่าย Max ว่ายน้ำ Max ปอดเหล็ก Max กระโดดสูง Max พลิกตัวกลางอากาศ Max เล็ง จุดตาย Max ลำ แสงอาวุธ Max ยิง ต่อเนื่อง Max โจมตี ต่อเนื่อง Max double slash Max triple slash Max ปรมาจารย์มีด Max ปรมาจารย์ดาบ Max ตัดเงา Max เชี่ยวชาญหมัดขั้นสูง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ จุลภาคเชี่ยวชาญธนูขั้นสูง สี่สิบห้า แอดเชอร์มองจ้องไปยังสถานะของเขาด้วยความรู้สึกตื่นเต้นดีใจกับตัวเลขที่เปลี่ยนแปลงไปหลายจุด แม้แต่ฐานะคงเหลือของเขาจะเป็นศูนย์แต้มหมดฐานะพลังป้องกันกลับเพิ่มมาเป็น สิบแปด รวมกับแต้มที่ได้จากการฝึกอีก สิบเอ็ด แต้ม แม้ทั้งสองจะอยู่คนละช่องกันแต่พวกมันกลับถูกนำมารวมกันให้เป็นคาฐานะพลังป้องกันเช่นเดิม คาฐานะความเร็วของเขาที่เพิ่มมาเป็น เก้าสิบสอง และ สิบเอ็ด แต้มยิ่งทำให้เขายิ้มหน้าบาน เนื่องจากว่าคาฐานะความเร็วของเขาในตอนนี้เองทำให้เขากลายเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้ว ด้วยความเร็วที่เขาทดสอบภายในห้อง มันเป็นความเร็วที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้ มีเพียงแค่มอนสเตอร์เท่านั้น แล้วมันก็ต้องเป็นมอนสเตอร์สายความรวดเร็วอีก ถึงจะเคลื่อนไหวได้ไม่ต่างจากตัวของเขาในตอนนี้ คาฐานะทั้งหมดที่แอดเชอร์มีทำให้พลังต่อสู้ของเขาเพิ่มเป็น เจ็ดร้อยสิบห้า หน่วยแล้ว เขาไม่จำเป็นต้องสวมใส่ชุดเกราะก็สามารถแสดงความสามารถออกมาได้ไม่ต่างจากตอนที่เขาสวม ชุดเกราะ Mark Seven ที่มีพลังต่อสู้ หกร้อยห้าสิบ หน่วย แม้การป้องกันของเขาจะไม่ได้ดีเหมือนชุดเกราะ แต่ความเร็วของเขากลับเป็นตัวชูโรงจนชุดเกราะ Mark Seven ก็ยากจะเทียบได้ ด้วยพลังต่อสู้ของเขาในตอนนี้ทำให้แอดเชอร์รู้สึกอุ่นใจ ต่อให้การทดสอบจะมีอะไรแปลกประหลาดเกิดขึ้น เขาเชื่อว่าตัวเองสามารถเอาตัวรอดแล้วหาจังหวะสวนกลับได้ ด้วยความเร็ว ในตอนนี้หากอีกฝ่ายสวมชุดเกราะ Mark Eight ถ้าเขาวิ่งห่างจากผู้คนจนอยู่กับคนสวมชุดเกราะ Mark Eight สองต่อสอง เขาก็สามารถจบปัญหาทุกอย่างได้ด้วยระบบหลักที่จะปรับความสามารถของเขาให้เท่ากับศัตรู ปักแก้วน้ำถูกวางเอาไว้บนโต๊ะ จากนั้นแอดเชอร์ก็ได้ซื้อมีดหนึ่งดาวจากระบบมาถือเอาไว้ ในมือพลางมองไปยังแก้วน้ำด้วยใจที่จดจ่อหวังว่ามันจะเป็นเหมือนที่เราคิดเอาไว้นะในความคิดของแอดเชอร์จากที่เขาดูวิดีโอหลายๆแห่งมาได้อธิบายเอาไว้ว่าหากมนุษย์เร็วพอพวกเขาสามารถใช้ความเร็วตัดทุกๆอย่างได้เขาจึงอยากรู้เช่นกันว่าความเร็วของเขาในตอนนี้มีมากพอจะทำแบบนั้นได้หรือยังด้วยความบางของมีดที่กำลังจะใช้ตัดน่าจะพอให้เขาฟันผ่านแก้วได้สองตาจับจ้องไปยังจุดที่ต้องการฟันร่างกายของเขาเปิดใช้งาน skill ปรมาจารย์มีดเพิ่มความเฉียบคมในการโจมตีขึ้นไปอีกจากนั้นเขาก็ออกแรงไปยังแขนข้างที่ถือมีดแล้วตวัดออกไปด้วยความเร็วกริงเสียงใสๆเหมือนคนนำช้อนมาเคาะแก้วดังขึ้นเล็กน้อยก่อนที่แอดเชอร์จะรีบมองไปยังแก้วที่เขาตัดด้วยความเร็วเมื่อครู่นั้นแม้แต่เขาก็ตกใจเช่นเดียวกันเนื่องจากมันเป็นความเร็วที่เขาไม่เคยทำได้มาก่อนในตอนที่เขาสวมชุดเกราะ Mark Seven ความเร็วของเขาช้ากว่านี้ราว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากจะให้เขาเปรียบเทียบกับชุดเกราะ Mark Eight ก็เปรียบเทียบยากเกินไปเขาจึงสรุปง่ายๆว่าตอนนี้ใครก็ตามที่คิดจะฆ่าเขาด้วยการสวมใส่ชุดเกราะ Mark Seven พวกมันไม่สามารถทำได้ง่ายๆ monster หกดาวก็ไม่สามารถฆ่าเขาได้หากเขายังมีสติด้วยความเร็วที่เขาสร้างขึ้นมันมากพอจะชดเชยพลังป้องกันได้แอดเชอร์แอดเชอร์ครูฝึกเรียกให้นายไปพบแอดเชอร์เอียงคอเล็กน้อยหลังจากได้ยินเพื่อนเรียกจากนอกห้องเขาจึงเดินออกไปด้วยท่าทางสงสัยพลางมองจ้องไปยังเพื่อนของเขาที่วิ่งนำหน้าไปแล้วด้วยความกลัวดูเหมือนว่าจะมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นที่สนามฝึกเขาจึงรีบวิ่งตามไปด้วยความเร็วที่กดเอาไว้ระหว่างวิ่งเขาก็ได้ยินเสียงร้องตะโกนของนักเรียนดังก้องมาแต่ไกลจึงอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจเมื่อรู้ว่าตัวเองจะไม่ได้พักร้อยสิบสอง ร้อยสิบสาม ท่ามกลางแสงแดดสาดส่องในช่วงเที่ยงวันแอดเชอร์มองไปกลางสนามพบเจอเข้ากับนักเรียนมากมายกำลังวิดพื้นจากคำสั่งของครูฝึกระดับ เอ ที่มาก่อนหน้าล้วนแล้วลงไปวิดพื้นด้วยเช่นกันเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถึงถูกทำโทษแบบนี้ทำต่อไปไม่มีความสงสัยต่อให้จะสงสัยการถามครูฝึกมักจะทำให้เกิดปัญหาตามมาอยู่บ่อยครั้งเพราะจำนวนการวิดพื้นของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นแอดเชอร์ที่อยากลองทดสอบร่างกายตัวเองในตอนนี้เช่นเดียวกันจึงทำการวิดพื้นทดสอบความอึดตัวเองพวกแกเข้าใจแล้วหรือยังเข้าใจแล้วครับดีเข้าใจแล้วก็ดีหากยังคิดว่าตัวเองเหนือกว่าอยู่อีกก็จงสำนึกผิดในระหว่างที่วิดพื้นนี้ไปซะทำต่อไปการร้องตะโกนของครูฝึกยังคงดำเนินต่อไปแอดเชอร์ที่พยายามจับต้นชนปลายเรื่องราวที่ทำให้พวกเขาต้องมาวิดพื้นก็รู้ได้ว่าสาเหตุมันมาจากเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างนักเรียนที่เพิ่งกลับมาจากค่ายฝึกพิเศษกับนักเรียนที่ฝึกอยู่ที่นี่ดูเหมือนว่าคนที่ออกมาจากห้องพักตามที่ได้ชวนแอดเชอร์พวกเขาจะมานั่งมองเพื่อนในค่ายฝึกกันทำให้ครูฝึกเห็นถึงการแบ่งชนชั้นของนักเรียนที่มาจากค่ายฝึกพิเศษจึงได้ให้พวกเขามารับโทษพร้อมกับเพื่อนเพราะตอนนี้สถานะของพวกเขาที่มาจากค่ายฝึกพิเศษหายไปแล้วต่อจากนี้ไปพวกเขาเป็นนักเรียนของค่ายฝึกกองทัพที่เจ็ดพอพอวันนี้พอแค่นี้แถวตรงการลงโทษจบลงหลังจากแอดเชอร์ออกมาวิดพื้นได้เพียงสิบนาทีเท่านั้นเขาไม่คิดอะไรมากอีกไม่กี่เดือนการฝึกของเขาก็จบลงแล้วเขาจึงทำตัวนิ่งๆต่อไป เอาล่ะฉันมีข่าวดีจะมาแจ้งให้พวกแกได้ทราบกันความรู้สึกไม่ต่างจากวันแรกที่เข้ามาในค่ายฝึกเริ่มถาโถมเข้ามาในร่างกายของแอดเชอร์ค่ายฝึกพิเศษเขาไม่ต้องทำอะไรเคร่งครัดเนื่องจากที่นั่นทุกคนมีอิสระภายใต้กฎแต่ที่นี่ต่อให้จะมีกฎพวกเขาก็ไม่มีอิสระที่จะทำตามอำเภอใจข่าวดีนั่นก็คือพวกแกทุกๆคนจะได้พักเป็นเวลาสองวันใครหิวรีบกินข้าวใครบาดเจ็บรีบไปห้องพยาบาลจากคำพูดของครูฝึกทำให้หลายคนเกิดความสงสัยยกเว้นคนที่มาจากค่ายฝึกพิเศษพวกเขารู้ข้อมูลนี้จากทางพี่เลี้ยงมาก่อนแล้วส่วนข่าวร้ายหลังจากที่พวกแกได้พักเราจะเดินทางไปยังเขตทดสอบที่ทางกองทัพที่หนึ่งจัดขึ้นมันจะเป็นการทดสอบความสามารถของพวกแกในกระบวนการสุดท้ายของหลักสูตรฝึกทหารหากพวกแกไม่ผ่านก็แบกกระเป๋ากลับบ้านไปแต่หากพวกแกผ่านไปได้ตอสระอำสระอาแหนงยศสถานที่ประจำการจะถูกระบุภายหลังทุกคนเริ่มรู้สึกยินดีเมื่อรู้ว่าใกล้จะได้เวลาจบหลักสูตรการฝึกของพวกเขาแล้วหลายคนที่ทรมานมาเป็นเวลานานรู้สึกโล่งใจอย่างที่ฉันได้บอกพวกแกไปก่อนหน้าทุกๆการกระทำของพวกแกมีคนตรวจสอบอยู่เสมอหากทำได้ดีก็มีแต้มเก็บหากทำได้แย่ก็ถูกลบแต้มเอาล่ะแยกย้ายได้อย่าลืมเก็บข้าวของที่จำเป็นในวันทดสอบพวกแกจะต้องช่วยตัวเองเพราะไม่มีใครช่วยเหลือพวกแกได้พริบนักเรียนเตรียมทหารตบเท้าพลางแยกย้ายกันออกไปจากสนามแอดเชอร์ที่หมดธุระเขาจึงเดินกลับไปยังห้องของเขาเช่นเดิมแต่ทันใดนั้นกลับมีนักวิจัยวิ่งเข้ามาดักหน้าด้วยความรวดเร็วแอดเชอร์แอสลาดทางเราได้รับคำสั่งจากผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพที่เจตามเรามาด้วยมีอะไรเหรอครับทางเรามีเรื่องต้องการจะแจ้งให้ทราบได้ครับแอดเชอร์เดินตามนักวิจัยไปติดๆกระทั่งมาถึงห้องห้องหนึ่งที่เต็มไปด้วยเครื่องตรวจจึงเดินไปนั่งยังเก้าอี้พลางเหงื่อตะแกบลักเมื่อนึกไปว่าตอนนี้ร่างกายของเขาไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาไปแล้วระบบมีสิ่งที่ใช้ปกปิดร่างกายของฉันที่พัฒนาจนเกินขอบเขตมนุษย์ไปบ้างไหมแจ้งเตือนโฮดสามารถล็อกคาฐานะเอาไว้ได้ในขณะล็อกร่างกายของโฮดจะไม่ต่างจากทหารทั่วไปต้องการให้ระบบล็อกคาฐานะหรือไม่ล็อกแอดเชอร์บอกให้ระบบล็อกคาฐานะก่อนที่เขาจะพบว่าการตอบสนองของเขาลดลงเป็นอย่างมากระหว่างนี้เองเหล่านักวิจัยต่างก็เปิดใช้งานเครื่องตรวจเพื่อสำรวจหาสิ่งที่อาจจะผิดปกติในร่างกายของเขาการตรวจสอบเป็นเรื่องปกติที่นักวิจัยเหล่านี้สมควรทำเนื่องจากว่าแอดเชอร์เปรียบเสมือนไม้ตายของกองทัพเพราะเขาเป็นถึงผู้ที่สามารถ synchronize ระดับ เอส กลับมาแล้วสินะยินดีต้อนรับกลับสวัสดีครับผู้บัญชาการแอดเชอรีบทำความเคารพผู้บัญชาการที่เข้ามาหาระหว่างกำลังตรวจสอบร่างกายเอาล่ะฉันมีหลายอย่างอยากจะพูดกับนายมันดีต่อตัวของฉันเองแล้วก็ดีต่อตัวของนายด้วยเช่นกันครับเรื่องแรกนายได้คิดเอาไว้แล้วหรือยังว่าจะไปเข้าสังกัดหน่วยไหนด้วยคะแนนของนายที่ทางค่ายฝึกพิเศษส่งมาทำให้หลายหน่วยต้องการตัวนายมากผมอยากจะเข้าหน่วยพิเศษดาวมฤตยูครับห้าห้าไม้ยมกไม่ต่างจากที่ฉันคิดเท่าไหร่แต่ว่านะฉันจะบอกบางอย่างให้ก็แล้วกันการแข่งขันมันสูงมากนะอีกอย่างการตรวจสอบเบื้องลึกเบื้องหลังของระดับ เอส ที่จะเข้าหน่วยก็มากด้วยเช่นกันหากว่านายมีความลับหากว่านายมีเรื่องบาดหมางกับผู้มีอำนาจยิ่งทำให้นายเข้าหน่วยนี้ได้ ยากครับแอดเชอร์รู้สึกได้เหมือนกับว่าผู้บัญชาการกองทัพที่เจ็ดกำลังเตือนเขาบางอย่าง ส่วนเรื่องที่สองฉันอยากจะเตือนนายสักหน่อยแอดเชอร์รู้สึกวิตกเล็กน้อยกับคำเตือนที่ผู้บัญชาการกำลังจะบอก หลังจากที่นายปะทะกับพวกสวมชุดเกราะสีดำในเมือง วีสี่สิบห้ามีคนตรวจสอบแฟ้มประวัติของนาย เพราะงั้นฉันจึงอยากให้นายเตรียมพร้อมเอาไว้สักหน่อย ในการทดสอบที่จัดขึ้นอาจจะมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นโดยมันระบุเจาะจงไปที่ตัวของนายก็ได้ ครับ นายไม่ต้องวิตกไปมากก็ได้ หลังจากที่ฉันค้นประวัติของนายในวันที่นายเป็นระดับ เอส ฉันได้เข้ารหัสข้อมูลเอาไว้ คนที่ได้ข้อมูลนายไป รู้เพียงแค่ชื่อเท่านั้นแหละ แต่ไม่รู้ต้นกำเนิดของนาย ผู้บัญชาการอยากให้ผมทำอะไรให้อย่างนั้นเหรอครับแอดเชอร์ถามออกไปตรงๆการที่ผู้บัญชาการบอกข้อมูลนี้จะต้องมีสิ่งที่อยากให้เขาทำอย่างแน่นอน ภายใต้คำถามของแอดเชอร์ผู้บัญชาการกองทัพที่เจ็ดได้ฉีกยิ้มกว้าง ไม่มีอะไรมากหรอกแอดเชอร์ฉันก็แค่อยากให้นายเข้าร่วมหน่วยที่ฉันจะจัดตั้งขึ้น โดยหน่วยนี้จะขึ้นตรงกับกองทัพที่เจ็ดมีระดับ เอส ห้า คน พวกเขาแต่ละคนล้วนแล้วเป็นคนที่อยากเข้าหน่วยพิเศษดาวมฤตยูเช่นเดียวกันกับนาย เพียงแต่พวกเขาทำไม่ได้ เนื่องจากมีเบื้องหลังที่สหพันธ์มองว่าเป็นอันตราย มีข้อมูลไหมครับ ผมจะลองคิดดู มีสิ ไว้นายนำกลับไปอ่าน หากพอใจฉันจะช่วยนายในเรื่องการบรรจุเป็นทหาร ผู้บัญชาการเดินจากไป แอดเชอร์ทำได้เพียงมองตามหลัง จากประสบการณ์ชีวิตก่อน ผู้บัญชาการกองทัพที่เจ็ดเป็นหนึ่งในคนที่เชื่อถือได้ แม้การทำงานของผู้บัญชาการกองทัพที่เจ็ดจะดูเสียงจนเข้าข่ายพวกที่ทำงานสีเทาก็ตาม ถึงอย่างนั้นแอดเชอร์ก็ยังคงต้องระวังตัว เพื่อชีวิตนี้ผู้บัญชาการไม่เหมือนชีวิตก่อน